สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ริศอยู่ที่สี่แยกค่ะ สี่กั๊กพญาศรีนะคะ ตรงนี้เป็นถนนเฟืองนครนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็ด้านหน้าเป็นตัดกับเจริญกรุงค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บ้านหม้อนะคะ ซ้ายมือนะ ตรงนี้เป็นตึกเต็กไทยค่ะ ตรงไปก็เป็นท่าเตียนนะคะ สนามหลวงปากคลองตลาดค่ะ วันนี้ริศจะพาเพื่อนๆเดินเล่นเข้าไปทางถนนเฟืองนครนะคะ ไปทางคลองหลอดค่ะเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกนะคะ วันนี้ก็เลยแดดเปรี้ยงเลย ริศว่าน่าจะไปทะลุถึงศาลเจ้าพ่อเสือได้นะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินเล่นกันนะคะ ตึกสวยนะคะเพื่อนๆ ซอยนี้รถเยอะมากเลยอะค่ะ น่าจะเป็นวันเวย์นะคะเนี่ย ธนาคารกรุงไทยโหสวยนะ หลอดวัดราชบพิธค่ะ สวยอ่ะ อุ้ยได้กลิ่นหอมกระทะผัดกระทะ เพื่อนๆคะมีร้านค่ะอยู่ตรงนี้ ร้านพี่เม่านะคะ พี่เม่า ราดหน้าริมคลองค่ะ ราดหน้าริมคลองหลอด เดี๋ยวพาไปดูดีกว่า เป็นร้านราดหน้าผัดซีอิ๊วนะคะ กลิ่นหอมมาไปถึงข้างนอกเลยอะ
ใช่ครับผม อันนี้หมี่นิ้วคู่ใหญ่นิ้ว
อันนี้เฮียทำผัดซีอิ๊วอยู่ โหคิวยาวมากเลยค่ะ ร้านนี้นะคะเพื่อนๆประมาณขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าค่ะ สิบเอ็ดโมงก็หมดแล้วนะคะ หอมมากเลยเพื่อนๆคิวยาวค่ะ
ไม่ ได้ไงเอ๊ะ
อยู่ตรงริมคลองนะคะเพื่อนๆร้านพี่เม่านี่หยุดวัน เอ่ออาทิตย์กับจันทร์นะคะ พี่คะขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆไปต่อ ก็ถ้ามาร้านนี้ก็มาเช้านิดนึงนะคะ สักสองชั่วโมงก็หมดแล้วอะค่ะ <laughs> อย่าลงเยอะขายดีค่ะ ลูกค้ามารอคิวนานใช่ไหมคะ ลูกค้ารอคิวนาน <laughs> หอมแบบเหมือนกลิ่นกระทะไม่ไหม้อะค่ะเพื่อนๆมีกรอบที่เขาแบบน่ากินมากนะ ไปไปต่อค่ะเพื่อนๆ <laughs> ริพาเดินเล่นกันนะคะ ตรงนี้เป็นข้างวัดค่ะ วัดราชบพิธนะคะ อืม ตึกสวยอ่ะ ริจะข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ให้เพื่อนเพื่อนๆดูบรรยากาศตึกฝั่งนี้ดีกว่า ร้านเมื่อกี้เพื่อนๆเขาเป็นร้านขายดีนะคะ แล้วก็ขายไม่แพง สามสิบห้าบาท ใส่ไข่ก็สี่สิบเองอ่ะ มีมีไข่ดาวด้วยนะคะ ถ้าเป็นราดหน้า นี่ให้เพื่อนๆดูบ้านค่ะ อันนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ อ๋อ อิสระโฮเทลค่ะ สวยอ่ะ แต่น้ำมันย้อนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้ยักษ์ไทยค่ะ สวยมากเลย <laughs> อันนี้วัดราชบพิธนะคะ วันที่ริศมาเดินนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาประมาณ สิบโมงค่ะเพื่อนๆ แดดสวย แสงสวยนะคะ ร้อน <laughs> โอ้ยเพื่อนๆคะ เข้าได้ไหมอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ โอ้ยสวยมากอ่ะ เดี๋ยวให้เห็นตรงยอด ขอบคุณค่ะ เจดีย์หน่อยนะคะ โอ้ไม่เคยได้เข้ามาเลยค่ะ สวยจังอ่ะ ไหว้เสด็จพ่อรอห้านิดนึง ให้ดู บรรยากาศด้านบนๆนะคะ แดดสวยฟ้าก็สวยนะคะวันนี้โอ้โหพออยู่กับวัดที่สวยขนาดนี้แบบ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศเงียบๆดีกว่านะคะท่ามกลางเสียงนกร้องนะ สวยสุดๆเลยอะ อยากให้มาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ จะพาเดินรอบๆนะ ซุ้มประตูทางเข้าก็สวยนะคะกำแพงอะไรพวกนี้ มีลมเย็นๆค่ะแดดแรงนะคะแต่ลมเย็น มุมด้านนี้ก็สวยนะคะ ด้านในเขาห้ามเข้านะคะเดี๋ยวริศพาเพื่อนๆถ่ายรอบๆนอก สวยแล้วก็ร่มรื่นมากค่ะ วัดนี้ริศยังไม่เคยมา ด้านหลังมีเจดีย์อ่ะ กำลังก่อสร้างค่ะเพื่อนๆ พี่คะศาลเจ้าพ่อเสือไปทางไหนอะคะ
ออกเส้นนี้ยิงตรงข้ามไฟแดงไป
ขอบคุณค่ะ
ข้ามไฟแดงไปฝั่งนู้นก็เดินตรงไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวย จะพาเพื่อนๆไปศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ แล้วก็ออกเส้นถนนตรง ถนนตรงศาลเจ้าพ่อเสือ ถนนมหันนบ ของกินเยอะค่ะเพื่อนๆ เส้นนั้นน่ะ เดี๋ยวพาออกจากวัดก่อนนะคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะเพื่อนๆ มีประวัตินะคะ พระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้พ่อค้าชาวอินเดียผู้หนึ่งคิดถึงบุญคุณของประเทศไทยที่มาอาศัยทำมาหากินอยู่เป็นสุข คิดสนองบุญแผ่นดินที่อาศัยเกิดมา ฝากไว้ให้แก่แผ่นดินที่อาศัยเลี้ยงชีวิต และเห็นว่ากิ่งพระศรีมหาโพธิ์จะมีค่าเหมาะสมยิ่ง เมื่อมีโอกาสพบกับท่านศรีเนรูนายกรัฐมนตรีอินเดีย จึงประกาศเจตนานี้ให้ทราบ ท่านนายกรัฐมนตรีพลอยอนุโมทนาจึงได้ให้ตอนกิ่งหนึ่งจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ท่านนำมาปลูกไว้ในบ้านของท่านมอบให้มา อาสมวัฒนธรรมไทยภารตะ ได้เอาเป็นธุระนำมามอบแด่พระท่านนายกรัฐมนตรีจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสาม และได้ประกอบพิธีเพื่อปลูกส่งเสริมมิตรภาพด้วยสัญลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม เป็นเวลา เอ้ยเวลา สิบเก้าจุดสี่ห้า น นะคะ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยสาม ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็ หกสิบ หกสิบสอง ปีได้แล้วนะคะ เป็นกิ่งจากต้น ต้นโพนะคะ ต้นโพอันศักดิ์สิทธิ์ ของประเทศอินเดียค่ะ ออกค่ะเพื่อนๆ เลี้ยวซ้ายไปตามถนน ตรงๆเลยนะคะ ร้านสวนเงิน สวนเงินมีมา ด้านหน้ายอดผักในเคียงเอ็มพายค่ะ เจอร้านหน้าไปสองร้านแล้วนะคะ ตึกสวยอะเพื่อนๆ แต่ละที่นะคะ ตึก ตึกรามบ้านเรือนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ตามแต่ละถนนในกรุงเทพนะคะ แล้วก็ความทรงจำของแต่ละที่ก็แตกต่างกันนะคะ ของคนที่ได้เคยมาอยู่แล้วก็มาใช้ชีวิตนะคะ ถนนทุกเส้นในประเทศไทยอาจจะเป็นเส้นตรงๆ วกวนไปมา ตึกรามอาจจะเป็นแค่ แท่งปูนหรือว่ากรอบไม้แต่ว่าในลึกๆแล้วความทรงจำของคนที่เคยอยู่เนี่ยแตกต่างกันค่ะเพื่อนๆ ริศถึงได้จมอยู่กับถนนได้นานๆนะคะ ก่อนหน้านี้ริศอาจจะไม่มีความทรงจำที่นี่เลย แต่สำหรับเพื่อนๆนะคะ อาจจะรู้สึกคิดถึงที่เห็นถนนพวกนี้นะคะ แต่วันหนึ่งข้างหน้าเมื่ออายุริศผ่านไปอ่ะ ริศได้กลับมาเห็นอีก ไม่ว่าจะ จากการที่มาเอง หรือว่า ได้เห็นในวิดีโอต่างๆอ่ะ ริศคงมีความรู้สึกแบบดีใจนะคะ ร้านนี้เซนท้ายค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อสดนะคะ เนื้อเปื่อย มีตลาดอะค่ะเพื่อนๆ พี่อันนี้เป็นตลาดตอกหม้อไหมคะ อ๋อเขาทะลุกันได้ ขอบคุณมากค่ะ เพื่อนๆอันนี้คือถนนนะคะอ่าซอยสุขาสองค่ะ เป็นตลาดตอกหม้อนะคะ ตรงเนี้ย ทะลุเข้าไปในตลาดได้ลิศเคยมาตลาดตอกหม้อนะคะ มาถ่ายคลิปในตลาดเนี้ยหลายคลิปแล้วนะคะ ก็ตลาดตอกหม้อก็ ทะลุไปเป็นอ่าวัดสุทัศน์อะไรได้ก็คือเสาชิงช้าค่ะเพื่อนๆเป็นเส้นถนนเขาจะวนๆกันนะคะ อ่าทางนี้ก็มาได้ แต่วันนี้จะไม่เข้าตลาดนะคะ มีคลิปในตลาดแล้ว เดี๋ยวคลิปจะขึ้นขวามือบนนะคะเผื่อเพื่อนๆอยากดูนะคะ คลิกเข้าไปดูได้ เป็นตลาดชุมชนค่ะ สักประมาณ สิบโมงหรืออะไรอย่างนี้ก็จะวายแล้วนะคะ ตลาดเนี้ย บางเจ้าก็จะขายอยู่ทั้งวัน เพราะว่าเป็นบ้านเรือนที่อยู่ประจำแบบนี้นะคะ เรียกว่าอ่าบ้านเรือนสมัยก่อน <laughs> สวยกว่าสมัยนี้นะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะ สมัยนี้ก็จะเป็นแบบตึกตึกแถวธรรมดานะ สมัยก่อนเขาจะมีดีไซน์นะคะ มี เป็นสถาปัตยกรรมแบบ ที่เรารับมาจากอ่าต่างประเทศนะคะ สมัยรัชกาลที่ห้าอะไรพวกเนี้ย อ่าซอยสุขา สุขาหนึ่งค่ะ อันนี้ นี่รู้แล้วล่ะ ซอยเขาจะทะลุตรงๆออกไปนะคะ ยาวไปตรงถนนตีทองอะไรตรงนั้น เอาเอาจริงๆนะคะเพื่อนๆ กรุงเทพเป็นวงกลมๆจริงๆค่ะ ซอยทะลุกันหมดนะคะ มอเตอร์ไซค์ได้เปรียบมากเลยแบบเนี้ย สี่กั๊กเสาชิงช้า เมื่อกี้นี้มาจากสี่กั๊กพญาศรีนะคะ ตรงนี้เป็นสี่กั๊กเสาชิงช้า ตัดกับถนนบำรุงเมืองค่ะ อ๋อสวยอ่ะเพื่อนๆ ร้านบัวฉัตรนะคะ จิตตาพันธ์ จำหน่ายสังฆภัณฑ์ค่ะ ห้องอาหารทวีโภชนานะคะ เผื่อใครจำได้ ห้างนำสว่าง นี่ออกไปทางซ้ายก็จะไปท่าเตียนใช่ไหมอ่ะเพื่อนๆ สนามหลวงอะไรพวกนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู ตึก ตึกไกลๆเนี่ยค่ะ สนามหลวง ใช่ไหม <laughs> จับจุดก่อน แต่สวยมากเลยอะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเสาชิงช้าเราเห็นอยู่ไวๆแวบๆแล้วนะ แต่เดี๋ยวริศจะพาเดินอ้อมไปทางศาลเจ้าพ่อเสือค่ะ อ้อมอ้อมอ้อมเล่น ถือว่าพามาท่องละแวกเสาชิงช้าแล้วกันนะคะวันนี้ ร้านร้านขายสังฆภัณฑ์นะคะอ๋อมีพระพุทธรูปมีพระ มีอ่าพระพิฆเนศเยอะเลย ก็มาเดินระวังนิดนึงนะคะ ไม่มีไม่มีไหลนะคะ ไม่มีอ่าเรียกไหลฟุตบาทนะคะ ตรงเนี้ย แถวนี้เขาจะจะขายพระอะค่ะเพื่อนๆ รอบๆเส้นนี้นะ เดี๋ยวลิจะวนไปข้างหน้าตรงเสาชิงช้าให้ดูนะคะ ก็จะเป็นร้านหล่อพระใหญ่ๆดูสี อันนี้กอพาณิชย์ค่ะ มีขนมอ่ะ ข้าวเหนียวมูนนะคะ ร้านในตำนานเลยแหละ อันนี้ถนนแพ่งภูทรนะคะ เจ้าสัวบะหมี่ภูเกี๊ยวกุ้งค่ะ ร้านสังฆภัณฑ์ทั้งนั้นเลย กาแฟสดค่ะ ร้านนี้ โหร้านสวยอ่ะ เดี๋ยวมีคนนั่งนะคะ ไม่อยากเอากล้องเข้าไปจ่อๆถนนแพ่งนาราค่ะ อันนี้ลูกชิ้น โหหอมอะไรอ่ะกะเพราเหรอ ลูกชิ้นหมูค่ะ อย่างนี้เอาวูดดี้ด้วย ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูแพ่งนารานะคะ สวยมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ตึกสวยมาก ขนมจีนน้ำยาก็หอมมากด้วย ขอเดินวนในนี้หน่อยนี่ได้กลิ่นตั้งแต่กะเพราแล้วนะคะ นี่กะเพราร้านนี้ อันนี้ขนมจีนค่ะ โหหอมอ่ะเพื่อนๆ ข้างในมีอะไรอ่ะ หูร้านเต็มเลย กักเอาไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวคลิปยาวเหยียดนะคะ เดี๋ยวลิจะพามาเดินซอยนี้ใหม่ ให้ดูคร่าวๆก่อน ธนาคารกรุงเทพ อยากกดตังค์ <laughs> ปาต้องโกเสวยค่ะ บัวลอยเกศแก้วนะคะ โห เอาบัวลอยถุงนึงค่ะ
เอาไข่ไหม
เอาค่ะ มันน่ากินมากเลยอ่ะ
ค่ะ
บัวลอยเกศแก้ว
เอาอะไรครับ
เท่าไหร่คะ
สามสิบจ้า
สามสิบบาท
ไข่หรือไม่ไข่ไข่หวาน
มีไปมีไข่หวานด้วย เพื่อนๆคะ ร้านนี้ร้านบัวลอยเกศแก้วนะคะ ลิศมีคลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้ค่ะ เป็นเจ้าอร่อยนะคะ อยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงเทพนะคะ
ไม่ไข่สามถุง
ซอยนาวาค่ะเพื่อนๆ ก็มีแบบธรรมดานะคะ ยี่สิบบาท แล้วก็ไข่หวาน สามสิบ แล้วก็ไข่เค็มนะคะ สามสิบ แล้วก็ไข่คู่ สี่สิบบาทค่ะ ไข่คู่ก็คือไข่สองอย่างผสมกันนะคะ
เก้าสิบบาท หกสิบ หกสิบสาม
ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำคนเดียวเลยเหรอครับเนี่ย
คนเดียวค่ะ ค่ะ
เก่งจังเลย
ขอบคุณมากค่ะ
ช่องอะไรครับ
ช่อง Richie on the way ค่ะ YouTube ค่ะ
อ่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดติดตาม
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวติดตามให้
R I C H I E ค่ะ
รบกวนช่วยพิมพ์ให้ทีได้ไหม
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ก็ได้ค่ะ R I
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ตอบคนเดียวเลย
ใช่ใช่ทำคนเดียวค่ะ
ทำเอง
Richie on the way ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะ สนุกค่ะ ชอบ ชอบมันเหมือนการเดินเดินแล้วพาดูอะค่ะ
อืม อ๋อแล้วนี่เราก็คุยไปเลย ลงเทปไปเลย
ใช่เป็นการเดิน อ๋อ ไม่ ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ เอาไปตัดต่อ
อ๋อ อืม
การเดินแล้วพาดูอย่างเงี้ย อย่างเมื่อกี้ลิศเจอร้านเนี้ย ลิศลิศถ่ายเป็นเฉพาะคลิปเขาด้วย
อ๋อ
ถ่ายเฉพาะคลิปเขาแล้วก็มีแบบพาเดินยาวๆก็มีค่ะ
เมื่อกี้
ลิศจะไปเก็บแบบอ่าตามสถานที่แบบเก่าๆอย่างเงี้ย อย่างนางเลิ้งอย่างอะไรเงี้ย
อืมอืม เออเออเออ
ตอนเนี้ยคิดว่าคงต้องไปนางเลิ้งกันเยอะๆแล้วค่ะเพราะว่า
ใช่เพราะมันเป็นโปรไฟล์ดีๆที่ไม่
เพราะว่าอ่าเก่าเก่าแก่มากแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ก็เริ่มน้อยลง อยากอยากให้แบบว่า
อ๋อ
อนุรักษ์เอาไว้อะ
โอ้มันก็
สถานที่สวยๆในกรุงเทพเยอะค่ะ
มันโดนเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามตามความเออ
ตามกาลเวลาเนาะ
ก็รุ่นใหม่ๆก็
ใจก็ต้องทำใจอย่างหนึ่งอีกใจก็อยากให้อนุรักษ์เอาไว้รักษาเอาไว้เนาะ
<laughs>
ไปก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ต่อค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไม่แน่ใจนะว่าจะยาวขนาดไหนนะคะ ของกินเยอะนี่บะหมี่เกี๊ยวกวางตุ้งนะคะ ชาเทพนม วิลิศอยากกิน มีชาซีรอนด้วย สั่งไปเอาซีรอนค่ะ
อะไรครับ
ชานมเย็น
จะตอบแล้ว สั่งเด็กก็ได้
ชานมเย็นค่ะ ขอบคุณนะคะ ชานมเย็นค่ะ ชาซีรอน เอาสามสิบค่ะ มี ข้าวมันไก่ด้วย ฮะ แดดยังเปรี้ยงอยู่เลยนะ <laughs> ชาซีรอนเขาจะสีไม่ไม่ไม่แดงนะคะเพื่อนๆเขาจะเป็นสีแบบนัวๆไม่ฉูดฉาดอ๋อฝนตกจริงๆด้วย ร้อนปี๊ดๆอยู่เมื่อกี้ เพื่อนๆคะฝนตกค่ะแดดเปรี้ยงเลยนะคะแต่แป๊บเดียวอะฝนลงเม็ด เพื่อนๆเดี๋ยวริศปิดคลิป เอาไว้ตรงนี้ สักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่ายาวมากเลยเดี๋ยว ฝนเริ่มหยุดแล้วริศจะต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะเดินไปให้ถึงเสาชิงช้าค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆรอดูคลิปต่อไปอีกคลิปหนึ่งนะคะดูดีเมื่อกี้แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยตอนนี้ฝนตกนะคะ เอาละค่ะปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามชมได้อีกคลิปหน้านะคะถ้าจะไปเดินกับริศตรงช่วงเสาชิงช้านะคะของกินย่านตรงเสาชิงช้าแล้วก็ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ